ผิดคิวครับ ผิดคิวครับ ตัวไม้ขล่มดีก็ดอพี่น้องเอ้ย ผิดคิวอีกแล้วครับ ผิดคิวเป็นเขาชวาครับ ก็โอเคครับผม หลังจากพิษคิวครับ นี่ครับ เขาชวาตัวน้อยๆครับ เราเอากาวออกให้หมดแล้วครับ กับตีนะครับ ก็มี เอฟ ซี ขอมาว่าเอากาวออกยังไงครับนี่ครับหมดเลยครับไม่เหลือเลยครับ ดูเลยครับ นี่ครับ ไม่เหลือกาวเลยครับ ผมก็เอาใส่น้ำครับ จุ่มแล้วก็ดึงออกครับ นี่ครับ ไม่เหลือครับ หมด นี่ครับ เจ้าด่างก็พัดขนครับ เล่นไม่เต็มที่หรอกครับ ผมก็จะพักแล้วครับ อีกสักหน่อยครับ ถ้าพัดมากกว่านี้ผมก็จะพักครับ จะรอให้ขนเซ็ตครับ พัดขนเซ็ตผมถึงเอาออกมาเล่นใหม่ครับ ผมก็จะฝึกนกใหม่ต่อไปครับ เมื่อกี้มันมาครับ มันมาลงนี่ครับ มันเป็น มันเป็นป่ามะเขือครับ มันมาลงนู่นครับ ลงต้นมะเขือต่ำๆแล้วบินมาครับ บินมาโฉบกาวครับ แล้วก็บินไปขึ้นต้นขามเทศครับ แล้วก็กลับมาต้นปอกษาครับนู่นครับ นู่นครับ กลับมาต้นปอกษาต้นนู้นครับ นู่นครับ แล้วก็เขาชวาก็มาพิดคิวพอดีครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณที่รับชมครับผม เฮงๆรวยๆครับ ต่อนกก็ให้มันมานี่ครับ ผมก็จะลาไปก่อนครับ กับเจ้าด่างครับ มืดฝ่ามัวดินครับ ฝนจะตกครับ ดูเจ้าด่างเลยครับ ไม่อยากจะเล่นครับ พัดขนดาครับ โอเคครับ ผมก็จะปล่อยไปครับ คืนสู่ธรรมชาติครับ นู่นครับ ไปแล้วครับ เสียงครับ นี่เสียงตัวหมายครับ เป็นนกคารมดีครับ โอเคครับ เดี๋ยววันหลังผมมาใส่ครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณครับผม